ครูทุกๆท่านและก็ผู้บริหารการศึกษาทุกๆท่านนะครับ วันนี้ ผมขอโอกาสนำเสนอเข้าไปจัดการแผนการศึกษาของประเทศ ด้วยกฎ หลักไสยศาสตร์กับนโยบาย งานวิจัยของ Exeter University ของอังกฤษ มาว่ายุคต่อไปนี้ โลกตะวันตกเนี่ยที่เราผ่านมาเราบริหารงานการศึกษาด้วยหลักการและเหตุผลและวิทยาศาสตร์ของโลกตะวันตก โลกตะวันตกเขาจะมุ่งในเรื่องของการ หลักการเหตุผลชตพที่บอก แต่คนทั่วโลกเขานิยมก็คือ ไสยศาสตร์โชคลาง หรือเกี่ยวกับเรื่องลึกเกี่ยวกับเรื่องของ เวทมนต์ ครับวันนี้ Pojacademy เราทำงานวิจัย ตรงนี้มาเป็นเวลาเกือบถึง ยี่สิบห้า ปี ในการนำเอาศาสตร์ของไสยศาสตร์เพื่อไปใช้เกี่ยวกับการดำเนินชีวิตของมนุษย์ โดยเราใช้กฎ เจ็ดโมเดลในการสร้างสังคมสร้างครอบครัว สร้างโลก เจ็ดโมเดลเนี่ยแต่ละคนน่ะมีหน้าที่ของมันซึ่งเรามีแผน สอง เราใช้กฎห้าข้อในการเปลี่ยนแปลง ในการเปลี่ยนแปลงชีวิตมนุษย์และให้ดำเนินชีวิตอยู่จะรวยจะจนจะมีความสุขและใช้กฎห้าข้อ ข้อที่หนึ่งคือการเลือกมีคู่ข้อที่สองเลือกมีลูกข้อที่สามเลือกอาชีพเลือกการเรียน ข้อที่สี่เลือกอาชีพการงานข้อที่ห้าเลือกที่อยู่หรือสถานที่อยู่อาศัยหรือฮวงจุ้ยนี่คือสำคัญนี่กฎการเปลี่ยนแปลงเลยครับนี่คือการที่จะทำให้คนเราเลวดีชั่ว รวยจนนี่คือกฎของไสยศาสตร์ กฎข้อที่สามคือกฎมิติเวลานี่คือสำคัญมาก มิติเวลาจะทำให้เรา มีปัญหาและมีปัญหาหรือว่าแก้ปัญหาได้ไม่ได้เนี่ย นี่คือหลักของไสยศาสตร์ที่จะมาขออาสา แก้ปัญหาเรียนนักเรียนเนี่ย เรียนยังไงเลือกเรียนแบบไหนจึงจะไม่ให้ตกงานนี่คือสำคัญเรียนยังไงทำให้ชีวิต ร่ำรวยเพราะ ต้นเหตุของทุกๆปัญหาของมนุษย์เนี่ยมันเกิดจากการเลือกเรียนครั้งแรกเลยครับการแมมโมรี่จิตครั้งแรก ซึ่งวันนี้เรามีเครื่องมือในการให้เราไปค้นหาว่าเรียนอย่างไร จึงจะไม่ตกงานเรียนแล้ว เราสามารถจะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้เรามีแผนระยะที่หนึ่งที่สามที่ห้าแผนห้าปีแผนสิบปีไม่ต้องพึงแผนยี่สิบปี โรดแมพอะไรบ้าบอเนี่ยเราวันนี้เราจะพูดถึงแผนแค่ห้าปีเราทำให้สามารถคนเรียนจบแล้วจะสามารถไม่ตกงาน แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับไม่ตกงานครับ เราเชื่อมั่นเหลือเกินว่าศาสตร์ที่เรา ดำเนินมาแล้ว ยี่สิบห้า ปีเนี่ยเราวางแผนให้ลูกศิษย์หลายๆคนว่าจะทำอาชีพอะไร เรียนแล้วจะจบจะได้งานไหมไม่ต้องไปเรียนแล้วจะไปต้องหางาน reskill upskill นี่คือการการใช้เครื่องมือในการค้นหาเลยครับค้นหาโมเดลการเรียน และค้นหาโมเดลอาชีพการงานนี่สำคัญมากนี่คือกฎของการเกี่ยวกับการเรียนเรื่องครูเนี่ยสำคัญมาก ปัจจุบันน่ะเราการ recruit การให้คนเข้ามาทำอาชีพไม่ตรงกับโมเดลจะเกิดปัญหาหนี้สินภาระเยอะแยะเลยภาระเยอะแยะเลย โดยเฉพาะครูเราขอไปจัดการเรื่องครูเนี่ย ประมาณห้าปีหรือสิบปีเราสามารถจะได้ครูที่มีคุณภาพและครู ถือว่าเป็นตัวอย่างโดยใช้กฎโมเดลในการเลือกอาชีพให้ครูการคัดครูนี่คือสำคัญมาก วันนี้เราเห็นว่าเห็นภาระเห็นปัญหา ระบบการศึกษาของโลกหรือของประเทศไทยเนี่ยมันล้มเหลวโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของ หนี้สินภาระของเด็กอย่างเช่นโครงการกู้ยืม ไปเรียน และมีหนี้สินจนถึง สี่แสนหก ห้า สี่ ห้าถึงสี่แสน ล้านบาทนะและติดหนี้เป็นประมาณหกล้าน กว่าคนเนี่ย มันเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่าหนึ่ง เด็ก มีนิสัย <laughs> ขี้โกงอย่างนั้นเลยสองเกิดระบบการการศึกษาสามก็คือภาระอะไรล่ะ หรือตั้งใจไม่อยากจะจ่ายอย่างนั้นเลย ผมว่าไม่ใช่ประเด็นการที่จะ memory จิตให้คนเป็นคนเลวคนดีคนชั่ว ยุคต่อไปนี้ไม่ใช่ยุคของวิทยาศาสตร์ไม่ใช่ยุคของนิสัยไม่ใช่ยุคของพฤติกรรม มันเป็นยุคของมิติเวลา นะครับสถานบาลศึกษาอย่างเช่นผู้เอกชน ถ้าต้องการ เครื่องมือเพื่อไปวางแผนช่วยวางแผนเกี่ยวจัดการศึกษาหลักสูตรการศึกษาเนี่ย สถาบัน Pojacademy ยินดีครับเราไม่ใช่ว่าเป็นคน อ่าก็เราโม้แต่วันนี้เราเราก็เราว่าเรานี่เราทำมาแล้วแล้ววางแผนลูกศิษย์ลูกหาหลายคน ทั้งธุรกิจทั้งครอบครัว การแก้ปัญหาของการศึกษานี่สำคัญต้นเหตุของทุกตัวปัญหานะ เมื่อคุณเรียนผิดมันจะเกิดปัญหาตามมาคืออะไรก็คือทำงานผิดฮะทำงานผิดเกิดปัญหาอะไรแม้แต่เรียนผิดเห็นไหมเราเจอปัญหาทุกวันนั่งแก้ปัญหาเด็กเป็นโรคซึมเศร้าไบโพล่า และโรคเหยียดผิวต่างๆและตามมาด้วยการอาชีพตกงานฮะเรียนเรียนแล้วทำงานไม่ตรงแล้วตกงานเพราะทำงานเสร็จก็จะมีปัญหานะมีคดีความล้มละลายบางคนเป็นโรคจิตโรคประสาทโรคต่างๆเกิดจากอาชีพการงานและครอบครัวมามีครอบครัวผิดอีกเพราะแต่งงานคือเราเรียนผิดไปทำนำไปสู่การงานผิดมีครอบครัวผิดครอบครัวต้นเหตุของปัญหาอะไรครับมีคู่ครอบครัวหย่าร้างทะเลาะเบาะแว้งกันนี่คือปัญหาเกิดการเรียน และสุดท้ายก็คือเกี่ยวกับเรื่องของอ่ามีลูกนะมีลูกก็นำไปสู่และอยู่สังคมกลายเป็นประเทศการแตกแยกปัญหาต่างๆมากมายเพราะฉะนั้นสอดคล้องกับอังกฤษนะฮะบอกว่า ปัจจุบันที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้วิทยาศาสตร์ในการแก้ปัญหาไม่ใช่แก้ปัญหาไม่ได้อย่างเช่นการขัดแย้ง การสงครามต่างๆหรือการบริหารธุรกิจก็ตามเนี่ยมันนำไปสู่ ความขัดแย้งมาตลอดวันนี้ถึงเวลาแล้วก็ไสยศาสตร์หรือมนต์ดำหรือเวทมนต์อะไรก็ตามที่ท่านจะเรียก แต่ไสยศาสตร์แปลในภาษาบาลีก็เลยไสยะแปลว่าประเสริฐเราจะพูดว่ามนต์ดำบ้าบออะไรประมาณนี้วันนี้ ขอเวลาขอโอกาสนะเราเข้าไปจัดการ โดยใช้เครื่องมือในการเข้าไปค้นหาแล้วก็วางแผนครับสถาบันท่านไหนสนใจหรือโรงเรียนตั้งแต่อนุบาลประถมเราไปจัดการการศึกษายินดีนะครับสวัสดีครับ